มะเร็งเต้านม เป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับ2ของหญิงไทย รองจากมะเร็งปากมดลูก และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญ อัตราการเป็นมะเร็งเต้านม พบมากขึ้นเรื่อยๆ ประมาณว่า1 ใน 10 ของผู้หญิง มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมในช่วงหนึ่งของชีวิต
ชื่ออังควิภักดิ์พัลดาพิสุทธิ์นะคะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่3ค่ะ ตอนที่เริ่มมีอาการก็คือมันเป็นไตที่ข้างลำตัวนะคะเป็นเหมือนก้อนแข็งๆจนแบบว่ามาถึงประมาณอีก6เดือน6เดือนเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะเจ็บเสียวแป๊บๆขึ้นมาเหมือนคนเป็นโรคหัวใจนะคะ แล้วก็เลยไปหาหมอตรวจอีกทีนึงก็ให้หมอคำให้ปรากฏว่าหมอคำแล้วเจอเป็นก้อนนะคะเป็นแต่ว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็เลยนัด ให้ตัดชิ้นเนื้อเอาไปเข้าห้องแลบดูก็ผลปรากฏว่าคือเป็นเนื้อไม่ดีอะค่ะ หมอก็เลยนัดตรวจอีกทีนึงก็คือไปทำเมมโมแกรมผลปรากฏว่าเป็นเมมโมแกรมออกมาเนี่ยมันเป็นตามที่คุณหมอบอกคือเป็นระยะที่2หมอก็เลยผ่าตัดเลยเดือนกรกฎาคมคือเคลียร์คิวทั้งหมดเลยผ่าตัดหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเนี่ยพอแผลอะไรเริ่มแห้งแล้วก็ส่งตัวต่อไปรักษาที่สถาบันมะเร็ง ก็คือไปวางแผนการรักษาที่นู่นก็มีการให้คีโมทั้งหมด8ครั้งแล้วก็ฉายแสง25ครั้ง ก็รักษาประมาณ2ปีครึ่งก็ follow มาตลอดทุกปีก็ไม่มีอาการอะไรปกติพอมาเมื่อปี58เนี่ยมันก็มีการที่ตรวจประจำปีอยู่แล้วมีการเอ็กซเรย์ปอด แล้วปรากฏว่าเจอจุดดำที่ปอด คุณหมอก็นัด อีกเดือนนึงให้มาเอ็กซเรย์ปอดใหม่ เราก็ คิดอยู่ตอนนั้นว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าในช่วงระยะเวลา1เดือนอย่างเงี้ยเราจะใช้ยาอะไรที่สามารถที่จะไปฆ่าเชื้อมะเร็งได้ก็นึกถึงพี่คนหนึ่งคือพี่ชนิตาคลังแสงนะคะที่เขาเคยแนะนำให้เราทานเซนิตินมาก่อนแต่ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจว่า เซนิตินมันช่วยด้วยเรื่องอะไรบ้างเราก็เลยไม่ได้สนใจแต่ตอนนี้เริ่มสนใจแล้วเพราะว่าเวลาเรามีไม่มากที่เราจะต้องมาตรวจกับหมออีก1เดือนเราก็เลยให้พี่เขา จัดเซนิตินมาให้เรา5สีเลยเราก็กินไปมื้อละ2เม็ด นะ2เม็ดกินประมาณเดือนนึงก็ประมาณ2ชุดปรากฏว่าเวลาเราไปเอ็กซเรย์ที่ปอดปุ๊บแบบมันไม่มีแล้ว จุดที่ปอดอะไม่มีหมอก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นผลแลบผิด หรือเพราะว่าผลจริงๆแล้วตอนที่ตรวจเจอผลแลบมันโชว์อยู่แล้วว่ามันมีจุด แต่ตอนนี้ผ่านมา1เดือนเนี่ยเราไปทำอะไรมามันไม่มีจุดแล้วหมอคิดว่าผลแลบมันคงปิดคงจะผิดอ่ะไม่เป็นไรก็คือจบไป หลังจากนั้นก็คือก็ follow มาตลอดก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นปกติหมดแปลกใจค่ะคือเซนิตินเป็นอะไรที่พอทานไปแล้วมันประหลาดนะคะประหลาดใจแล้วสุขภาพอย่างอื่นก็ดี ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่เฉพาะมะเร็งอย่างเดียว ตั้งแต่ทานเซนิตินมา2 ปีครึ่งไม่เคยเป็นหวัดเลยค่ะ เราทดลองได้เพราะว่าเลยเคยทดลองกับตัวเองคือไม่ได้ทานเซนิติน2 เดือนเนี่ย แต่เรากลับมาเป็นหวัดอย่างเงี้ยมันหายนาน นานกว่าจะหายค่ะแต่พอเรากลับมาทานเซนิตินใหม่เนี่ยร่างกายเราแข็งแรงอ่ะเราทดสอบกับตัวเองมาแล้วค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ